เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนนะครับป้องกันแผ่นงานใน Excel กันนะครับให้สามารถล็อกไฟล์ที่เราไม่อยากให้แก้ไขได้นะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเราอยากให้มันแก้ไขได้นะครับมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้นะครับผมมีข้อมูลอยู่หนึ่งชุดนะครับซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าโซนสีเขียวนะครับซึ่งโซนนี้กับข้างบนนะครับผมจะทำการล็อกเซลล์นะครับแล้วจะอนุญาตให้แก้ไขได้เฉพาะโซนสีเหลืองเท่านั้นนะครับมาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปคลิกที่มุมบนด้านขวาที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับพอเพื่อนๆคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะคลุมดำแผ่นงานของเราทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับเลือกจัดรูปแบบเซลล์บางคนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็เพื่อนๆหาคำที่มันใกล้เคียงเอานะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น format cell ก็หาดูนะครับจากนั้นก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับเลือกล็อกนะครับ จากนั้นก็กดตกลง อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาคลุมดำเฉพาะส่วนที่เพื่อนๆอยากจะต้องการให้มันแก้ไขนะครับอย่างของผมเนี่ยผมอยากให้แก้ไขเฉพาะโซนสีเหลืองผมก็มาคลุมดำเฉพาะโซนสีเหลืองนะครับจากนั้นก็คลิกขวา นะครับแล้วมาตรงที่จัดรูปแบบเซลล์นะครับแล้วติ๊กถูกตรงที่ล็อกนี้ออก เห็นไหมฮะติ๊กถูกออกปุ๊บแล้วก็กดตกลงแค่นั้นนะครับขั้นตอนที่สามนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะมาตรงที่ข้างบนครับ รีวิวนะฮะกดเข้าไปเลยแล้วเพื่อนๆหาคำว่า ป้องกันแผนงานนะครับซึ่งมันจะอยู่เยื้องๆข้างขวานิดนึงนะฮะ กดเข้าไปปั๊บนะฮะจากนั้นนะครับด้านบนเนี่ยมันจะถามให้เรากำหนดรหัสผ่านถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยากกำหนดรหัสผ่านให้แก้ไขได้ก็ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้นนะครับก็กดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วเราลองมาเช็คดูนะครับสังเกตดูนะครับพอผมดับเบิลคลิกไปโซนที่เป็นสีเขียวมันก็จะขึ้น แจ้งเตือนมาเลยนะครับว่า เซลล์หรือแผ่นงานที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่มีการป้องกันนะครับเห็นไหมฮะ นี่พอถ้าผมดับเบิลคลิกสีเหลืองก็สามารถแก้ไขได้ปกตินะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่าแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขเซลล์ที่ เราล็อกไว้ได้นะครับวิธีการนี้นะครับจะเหมาะสมก็คือเวลาเราอยากจะเก็บข้อมูลหรือว่าเราอยากจะส่งไฟล์ไปให้กับคนอื่นนะครับเราอยากให้เขากรอกเฉพาะข้อมูลบางส่วนเท่านั้นนะครับบางส่วนเนี่ยเราอยากจะล็อกไว้นะครับก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเพื่อนๆทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ